สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมโบ๊ทจาก BILSTEIN Thailand วันนี้ผมมี BMW G30 โฉมก่อน แอล ซี ไอ นะครับ เป็น ห้าสามศูนย์ ไอ โฉมก่อน แอล ซี ไอ เนี่ยยังเป็นตัวโช้คธรรมดาอยู่นะครับ ยังสามารถติดตั้ง BILSTEIN B16 ได้เลย โดยไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้จะเป็นตัวสินค้าตรงรุ่นนะครับ BILSTEIN B16 เนี่ยจะสามารถปรับสูงต่ำและ bump rebound ได้ สิบ ระดับนะครับ นั่นหมายความว่าตัวผู้ใช้งานเนี่ยสามารถปรับตามสไตล์ของ user คนนั้นๆ ได้โดยไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าติดตั้ง BILSTEIN B16 ใน G30 แล้วจะเป็นยังไง ทรงรถจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปรอชมกันเลยครับ และนี่คือการ setup โช้ค BILSTEIN B16 โดยทีมงานผู้ชำนาญการนะครับ โดยจะเซตค่า bump rebound แล้วก็ค่าความสูงต่ำเป็นค่ากลางของ BILSTEIN กำหนดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูว่าค่ากลาง setup แล้วจะสวยและลงตัวแบบไหน เดี๋ยวรอชมกันเลยครับ และเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ BMW G30 คันนี้ที่เข้ามาติดตั้ง BILSTEIN B16 ตามสไตล์ที่ลูกค้า request มานะครับ ก็จะสวยงามและลงตัวแบบนี้นะครับ หากท่านใดนะครับสนใจ BILSTEIN ใส่ใน BMW G30 หรือรถรุ่นอื่นๆนะครับ สามารถสอบถามได้ทางเพจ BILSTEIN Thailand นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ